Adrenaline, yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เอาละผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับกระผม B IN GAME กันอีกเช่นเคยนะครับผม ต่อเนื่องจาก part ที่แล้วเลยนะครับผมซึ่งที่เราได้ไปทำการลงถ้ำน้ำแข็งมาเนาะ เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ได้พูดไปแล้วนะครับผมว่าผมจะไปจับหมีกันนะครับผม แต่ part ที่แล้วของยังไม่พอนะครับผมเลยมาจับที่ part นี้แทนนะครับผม สำหรับเจ้าหมีตัวนี้นะครับผมมันมีคุณสมบัติ ที่ผมต้องการอย่างหนึ่งก็คือการฟาร์มไฟเบอร์ของมันนะครับผม หมีเนี่ยผมถือว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งในเกม ARK นะผมที่สามารถฟาร์มไฟเบอร์ได้ค่อนข้าง ดีกันพอสมควรเลยนะครับผม ดังนั้นนะผมใน part นี้เราถึงจะไปจับหมีกันนะครับผม และที่ขี่ของเจ้าหมีตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ craft ง่ายนะครับผมใช้ engram ครับผมอยู่ที่ประมาณเลเวลที่ 45 เนาะเดี๋ยวผมพิมพ์หาให้ดูนะครับผม พิมพ์คำว่า bear เดี๋ยวผมพิมพ์ว่า B ก็พอแล้ว ครับผมประมาณอยู่ที่ประมาณเลเวล 45 นะครับผมนี่เลยครับผมอันนี้เลยครับผม เดี๋ยวก่อนไปนะผมขอไป repair ชุดเกราะผมแป๊บหนึ่งเนาะชุดเกราะแล้วก็อาวุธผมก็มีบางอย่างที่มันใกล้พังแล้วเนาะ แล้วอย่างหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเหล็กจะพอหรือเปล่านะผมใช้เหล็กของผมไป craft ไอตัว ขวานนะผมแล้วก็ pickaxe ไปหมดแล้วเนาะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันยังมีเหลืออยู่ไหม เหล็ก เหมือนจะไม่โอ้โหไม่มีสักก้อนเลยครับผมจังหวะนี้ แย่จังครับผม ขี้เกียจขึ้นไปเอาอย่างนะครับอยู่บนเขานะครับผม กว่าจะไปกว่าจะกลับผมโอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเลยนะผมแล้วเพราะว่าเหล็กมันมีน้ำหนักเยอะเนาะ งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวไปสภาพนี้เลยละกันนะผมเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าไอดอนไปเหมือนเดิมนะครับผม ไปผมงั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงกันเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยนะครับผม สำหรับเจ้าหมีนะผมหาได้เยอะนะผมในประมาณแถวแถวป่าเรดบูดนะครับผมตรงกลางเลยตรงเกาะกลางๆแมปเนาะ บินข้ามภูเขาลูกนี้ไปเดี๋ยวก็น่าจะถึงแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าหมีที่ผมจะจับในวันนี้นะผมจะหาสักตัวเลเวล100 up นะครับผม เพราะว่าผมต้องการแบบหมีที่แบบจับมาแล้วสามารถใช้งานได้เลยในทันทีนะครับผม อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมของที่เราใช้จับมันในวันนี้นะผมมีผมดังนี้เลยครับผมมียาคูณ10มีเบอร์รี่มี narcotic แล้วก็เตียงนะครับผม ขาดไม่ได้ผมคือเตียงครับผมสิ่งสำคัญเลยคือเตียงเลยนะครับผม ถ้าถามว่าทำไมเตียงถึงสำคัญล่ะครับผมเดี๋ยวรอดูได้เลยครับผมเตียงเนี่ยผมเป็นกุญแจสำคัญในการจับสัตว์นะครับผม แทบจะทุกตัวในเกม ARK เลยมั้งครับผม ไอ้เจ้าพวกเตียงไอ้พวกที่นอนนี่นะผมเป็นสิ่งสำคัญในการจับสัตว์มากๆเลยนะสำหรับผมนะ เดี๋ยวมารอดูกันผมว่ามันจะสำคัญยังไงนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะผมขอแวะไปเก็บ airdrop แป๊บนึงครับผม ของนะจำเป็นต้องใช้ฮะ ไปเลยดูด้วยว่าจะได้อะไร ข้างๆมีดีโลด้วยฮะ โอ้กระตุกกระตุก โอ้ เป็น foundation เหล็กก็ถือว่าดีนะ เราจะได้ไม่ต้องแบบไปเรียน engram เนาะเก็บ engram เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม โอ้ยมีกระตุกนิดหน่อยนะครับผม หลังจากที่เข้ามาในป่า redwood เนาะ ปรับกราฟิกลงนิดหน่อยแล้วกัน โอเคฮะ เดี๋ยวเราทำการหาหมีเลยนะครับผม ข้างหน้ามีหมีหนึ่งตัวฮะ เดี๋ยวลองส่องเลเวลนะครับผม ตัวนี้เลเวล โอ้ย เลเวลแค่30เองอะเลเวลมันน้อยไป ผมอยากได้สัก100 up นะครับผม เดี๋ยวเราบินหาตัวต่อไปกันก่อนเลยนะครับผม แถวนี้ผมไม่ต้องห่วงครับหมีค่อนข้างที่จะชุกชุมนะฮะ หมีเกิดเยอะมากผมในป่า redwood เนาะ แต่มันก็อยู่ที่ดวงแล้วผมว่าเราจะเจอตัวที่เลเวลสูงๆหรือเปล่านะครับผม สัตว์เลเวลสูงนะผมใน โหมดที่ผมเล่นอยู่ถึงมันจะหายากครับผม แต่มันก็ยังพอหาได้อยู่เนาะเดี๋ยวเราบินหากันต่อไปนะผม บางทีดวงเราอาจจะดีเจอสัก150อะไรประมาณนี้เลยนะครับผม แต่เราผมก็ต้องบินหาไปเรื่อยๆนะครับผม จะว่าไปทำไมวันนี้มันดูหาหมียากจังเลย ปกติผมบินผ่านแถวนี้ผมเจอเต็มเลยนะหมีฮะ โอ้เจอที่เป็นสิบๆตัว แต่พอจะมาจับแล้วมันหาไม่ได้เว้ยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยเจ้าหมีบ้า เดี๋ยวผมลองบินไปดูทางฝั่งขวาก่อนเนาะ ถ้าไม่มีก็คงจะไม่มีแล้วนะครับผมหมีเลเวลสูงๆเนาะ อันพาราเซอร์ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยโอ้ยกระตุกนิดหน่อย โอ้โห ไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยหมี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  ข้างหน้าเจออีกหนึ่งตัวครับผมทั้งสองเลเวลเลยนะครับผม เอาไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ้า ตัวนี้เลเวลแค่30นะครับผม น้อยเกิน ขอสัก100ได้เปล่า ใช่ไหมน่ะ ไม่ใช่เว้ย อันนั้นหมูนะ เดี๋ยว หมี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  มันหายากนะครับผม วันนี้นะ เฉพาะวันนี้นะ ปกติผมเล่น ผมเจอเต็มนะครับหมีฮะ นี่เจออีกตัวหนึ่งนะครับผม ลองส่องเลเวลกันเลยนะครับผม อ้าว110ก็พอได้เนาะ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวอื่นเราต้องไปเคลียร์คาโน่ก่อน มานี่คาโน่ มานี่เลย มานี่ มานี่ มาทางนี้ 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 มาลองชิมกระสุนปืนหน่อย ไม่ใช่ดิ ลูกธนู อ้าว หาย อ้าว เฮ้ย ไปไหนแล้วเนี่ย คาโน่ อ้าว เนี่ย พอจะฆ่าก็หายไปเลย ไอ้บ้านะครับผม ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวกับเจ้าคาโน่ เดี๋ยวเราทำอันนี้ก่อนเลย Foundation นะครับผม สิ่งที่ต้องการนะครับผม เดี๋ยวผมทำ เป็นกระต๊อบเล็กๆ เอาผมเอาไว้ว่านอนก่อนนะ ตอนนี้แดดมันจ้านะ มันนอนยังไม่ได้เนาะ เดี๋ยว ขอไฟเบอร์หน่อย เนี่ยครับผม ที่ผมมาจับหมีก็เพราะอย่างนี้เลยครับผม ใช้เคียวมันฟาร์มได้ก็จริงครับผม แต่มันค่อนข้างที่จะฟาร์มช้าครับผม นี่ครับผม สาเหตุหลักๆที่ผมได้มาจับหมีในวันนี้นะครับผม แล้วผมขอฟาร์มไฟเบอร์สักนิดหน่อยนะผม เพื่อที่จะเอาไปทำครับผม foundation ไม้ แล้วก็จะทำเป็นกระต๊อบเล็กๆครับผม ไม้ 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 ไม้น่าจะพอครับผม เจอไปเป็นแทส แทส แทส อ้าว ตัดไม่ได้เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขอแทสหน่อยละกันสักต้นหนึ่งละกันเดี๋ยวเอาต้นเล็กๆต้นข้างหน้านี้เลยนะฮะ ก็น่าจะเพียงพอในการทำแล้วนะครับผม ตูมเดียวผมเรียบร้อยต่อไปเราทำการคราฟนะผม foundation ไม้นะ ไหนว่า ไหนว่า เอาอันนี้ก็ได้นะผมแล้วก็ อันนี้ครับผมแล้วก็หลังคาเป็นหลังคาตัวนี้ครับผม ประมาณนี้ครับผม3อย่างครับผม หมีเดี๋ยวเราจะสร้างกันตรงใกล้ๆหมีเลยนะผมย้ำนะผมหลัก เอา กดเลือซะงั้นไอ้บ้าเอ้ย ครับผมหลักการสำคัญในการใช้สูตรนี้ผมให้เราวางเตียงครับผมแล้วก็ทำที่พักเนาะ ใกล้ๆผมสัตว์ที่เราจะจับนะผมย้ำว่าให้อยู่ในขอบเขตที่เรามองเห็นเนาะอย่างหมีอยู่ข้างล่างครับผมสร้างตรงนี้ ผม ปึ๊บหลังจากนั้นแล้วผมให้เรามองฮะโอเคมาอยู่ในบริเวณนี้เนาะ โอเคครับตัวเดิมครับ110ครับผม เดี๋ยวผมไปคัมปี้นะครับผม อ้าวเฮ้ยคาโน่นี่ไงหาเวลาหาไม่เจอ เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเล่นทีเผลอเหรอ เอาไปดิเอาไปดิ เอาไปอีกดอกเอาอีกดอกเอาไปอีกดอก ตายไปซะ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  เอาไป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 เรียบร้อยไอ้บ้าเอ้ยแม่ เวลาหาจะฆ่าหาไม่เจอหรอกนะ ชอบเล่นทีเผลอ จากนั้นนะผมให้เรากดนอนไปเลยผมเดี๋ยวรอตื่นแล้วเราค่อยไปจับเนาะ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับผมโอเคผมเช้าเรียบร้อยไม่ใช่ดิ มืดไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ต้องแปลกใจฮะทำไมเกาะผมแปลกๆนะผมนี่แหละครับผมเกมมันเพิ่งอัปเดตเนาะเกาะมันยังบั๊กๆหน่อยนะผมมันไม่ใช่แค่เกาะมันเป็นทั้งเกมแล้วผมบาง จะว่าไงอ่ะ มันมีบั๊กค่อนข้างเยอะอยู่นะผมเพราะเกมมันเพิ่งอัปเดตมาเนาะโอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อเลยนะเดี๋ยวเรามาจับหมีกันเลยนะครับผมโอ้ยยิงติดหินอีก โอ้ยเปลืองกระสุนเปล่าๆไหมเนี่ย เดี๋ยวครับผมหาเหลี่ยมก่อนจังหวะนี้ โดนอีกหนึ่งดอกฮะ เดี๋ยวผมขอดูค่าสลบมันหน่อยนะผม โอ้ยกระตุกนะครับ เดี๋ยวผมต้องหาจังหวะยิงมันดีๆกว่านี้ผมยิงตรงนี้มันติดหินน่ะ เนี่ยติดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่กล้าลงไปหมีนะผมมันตบแรงนะบางทีตบสองสามทีเกาะแตกได้เลยนะฮะ โดนครับผมโดนฮะจังหวะนี้ยังไงยังไงยังไง ไม่โดนนะ เดี๋ยว ตรงนี้ได้แน่ๆฮะได้แน่ๆ ตอนนี้ค่าสลบขึ้นไปที่ 4,000 เนาะจาก 7,000 น่าจะอีกไม่เกิน2ดอกครับผมเดี๋ยวยิงไปต่อไปเรื่อยนะฮะ อย่าชักช้าเหลือเกินปืนก็เลย ยิงปัง เฮ้ยมันจะตายก่อนไหมเนี่ย เดี๋ยวให้ผมวิ่งตามก่อน กลัวมันตายก่อนปึ้งอ้าว สลบที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไอเราก็ตกใจครับเมื่อกี้นึกว่ามันจะตายก่อนซะแล้วมันเลือดเหลือค่อนข้างนิดเดียวเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราใส่ยาใส่ผลไม้ไปเลยเนาะ นี่ครับผมสังเกตเลยครับผมว่าเวลาเรานอนก่อนจับครับผมว่าสัตว์มันจะค่าหิวต่ำเนาะเวลาเราจับมันก็จะจับง่ายครับผมถึงไม่มียาคูณ10ก็น่าจะจับได้แบบง่ายๆชิวๆเลยนะครับผม ใครที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ลองไปใช้ดูได้นะครับผม ลั่นเข้าหัวไอ้ดอนดีไหมเนี่ย เรียบร้อยผมเราได้หมีเรามาไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูค่า status นะผม โอ้ถือว่าเป็นค่า status ค่อนข้างสูงเลยนะครับผม นี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมเลือกจับพวกหมีพวกสัตว์ที่แบบมี เลเวลสูงๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเอาเตียงเราคืนก่อนนะผมไอ้คอมปี้มาขวางทางคอมปี้ เตียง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 นี่ไง เดี๋ยวเก็บคืนก่อนนะครับผม เดี๋ยวไอ้ foundation เอาไว้นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะเผื่อได้มาจับสัตว์รอบหน้าเนาะเอาไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวจากนี้ผมจะหาที่เก็บไอดอนก่อนเดี๋ยวผมจะไปเล่นหมีเนาะ เอาไว้ตรงไหนดีวะ ที่แบบคิดว่าปลอดภัย หินก้อนนี้แล้วกัน โอเคน่าจะสูงพอ เดี๋ยวขึ้นได้ป่าวะโอ้ตาย อย่างนี้ถ้ามีพวก raptor อะไรมาก็ตายเปล่านะครับ เดี๋ยวให้มันตามเราไปเลยแล้วกันนะครับผม มาตามพ่อมาเลยไอดอนตามมาตามมาครับผม เดี๋ยวจะไปเอาหมีแล้วเนาะนั่นอะไรอ่ะอ๋อกล่องของขวัญนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้มาว่ามันเป็นอีเวนต์หรือเปล่านะผมเจอมา3กล่องแล้วนะผมรอบนี้ดูดิว่าได้อะไร มันจะเป็น foundation เนาะ ก็ค่อนข้างสวยเนาะเดี๋ยวจะเอาค่อยเอาไปตกแต่งบ้านเรา เดี๋ยวขอเคลียร์ซากก่อนเคลียร์ซากเคลียร์ซาก โอเคครับแล้วหมีอยู่ไหนเนี่ยหมีอ๋อนี่ไง แหมก็นึกว่าหายไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมเราจะทำการใส่ที่ขี่ให้กับหมีก่อนนะครับผม ที่ขี่เนี่ยผมคราฟมาแล้วเนาะเอาใส่ไปเลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะเอาหมีไปฟาร์มเวลกันแล้วก็ลองฟาร์มไฟเบอร์ดูนะครับผม จะลองฟาร์มพุ่มนี้เลย ถือว่าได้ในระดับกลางๆเนาะยังไม่ถือว่าเยอะมากแต่ก็มันยังฟาร์มเร็วกว่าที่เราฟาร์มเองเนาะอย่างน้อยๆมันก็ยังได้พวก เบอร์รี่ติดมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ไปครับผมงั้นเดี๋ยวเราเริ่มฟาร์มกันเลยนะครับผม ดูด้วยว่าเราจะได้ไฟเบอร์สักเท่าไหร่กันนะครับผม โอ้ตอนนี้ก็ได้มา198เนาะก็ถือว่าค่อนข้างไวเนาะ เดี๋ยวผมเริ่มไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะฮะ ได้ไม้ด้วยเหรอ เหมือนจะไม่ได้เมื่อกี้ตาฝาดไปเองนะครับผม ขอลอง damage หน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถือว่าตีแรงพอสมควรนะครับเนี่ยแม่ฟาร์มเนื้อฟาร์มหนังก็ยังได้ครับผม Terror Bird Terror Bird Terror Bird ลอง damage หน่อยลอง damage หน่อยตบไป กัด กัด ถือว่าค่อนข้างจะตีแรงเนาะโอ้ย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 ไอ้นี่จะเอาหาเรื่องหาเรื่องหาเรื่องไอ้บ้าเอ้ย อ้าวหดเข้าไปอยู่ในกระดองซะงั้นโอ้ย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 เธอระเบิดมาไงเนี่ยเอ้ย หาเรื่องจังวะ ไอ้นี่เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะครับผมเดี๋ยวไปฟังมันต่อนะครับ อ้าวต้นเบอร์รี่มันไปไหนหมดเนี่ย แม่ถือว่าหมีตัวนี้เป็นหมีที่ใหญ่มากๆตัวหนึ่งเนาะ ดูจากขนาดตัวผมอะ โอ้โห กลายเป็นคนตัวเล็กนิดเดียวไปเลยนะครับผม สำหรับค่าพลังของหมีผมเนาะเดี๋ยวผมจะเน้นไปทางเลือดอย่างเดียวเลยนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ตายไปซะนี่แน่ตบตบ ไอ้นกนี่ก็ปวดนี่ยังเลย ไอ้ดอนลุยมันไอ้ดอน ลุยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตบ เมื่อกี้เกือบตายครับเมื่อกี้เกมค้างครับผมแม่ไอ้บ้าเอ้ย ดีครับผมเมื่อกี้ปิดเกมแล้วเข้ามาใหม่ทันนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้บอกไปผมเกมมันเพิ่งอัปเดตมาเนาะมันก็อาจจะมีอะไรแบบบ้าๆบอๆอยู่ครับผม หมีไม่เท่าไหร่แต่คนนี่จะตายหาครับหิวน้ำโอ้ยแป๊บนึงครับขอไปกินน้ำก่อน มีแต่จะฟาร์มอย่างเดียวครับผมน้ำเนื้อไม่ยอมกิน เดี๋ยวเราออกเดินฟาร์มกันต่ออีกสักนิดสักหน่อยนะครับผมพอให้ หอมปากหอมคอนะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมอัดอยู่ณตอนนี้ก็กินเวลาไปค่อนข้างนานแล้วเนาะไปลองฟาร์มต่ออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมหลังจากที่เราได้ทำการฟาร์มไปเมื่อคืนเนาะผมก็ได้ไปประมาณ900นิดๆนะครับผมที่มันได้น้อยไม่ใช่ว่ามันฟาร์มช้านะผมส่วนใหญ่ผมไปไล่ตบพวก Terror Bird เนาะเก็บเวลนิดหน่อยครับผม เพราะว่าเนื่องจากหมีผมมันยังตบค่อนข้างเบาอยู่เดี๋ยวอัพเวลให้มันแบบตบแรงๆขึ้นสักนิดหน่อยนะครับผม เผื่อแบบเจอพวกทีลงทีเล็กมันก็จะได้สู้ได้นะครับผมเพราะว่าเรื่องค่า status อย่างอื่นมันก็ ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น เลือดก็ 2,000 กว่าครับผมค่าน้ำหนักก็ 700-800 นะครับผมก็ค่อนข้างดีแล้วนะครับผมผมเลยจะฟาร์มเวลเพื่ออัพลงไปที่ damage อย่างเดียวนะครับผม ไม่แน่ครับผมในอนาคตผมหมีตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ผมจะใช้งานบ่อยที่สุดเลยก็ได้นะผม ใช้ทั้งฟาร์มเนื้อฟาร์มไฟเบอร์ด้วยอะไรอย่างงี้นะผม เดี๋ยว คาโน่มันห้าวว่ะคาโน่มันห้าวขอหน่อย 1-1ก็ล่ะลองมาล่ะ นี่ขู่ไปหนึ่งที ตบตบตบยังไงวะนี่ไงตบหนึ่งทีครับผมแล้วก็กัดรัวๆฮะกัดรัวๆไปเลย ตายไปดีเรียบร้อยครับผม easy ฮะ ตีคาโน่ตัวเดียวถึงกับเวล up กันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมขออัพเวลก่อนนะ เดี๋ยวลงไปที่ damage อย่างเดียวเลย damage อัดเข้าไปนะครับผมแหมผมชอบท่าเวลาหมีมันอัพเวลจังเลยครับผมมันดูน่ารักดีนะครับผม งั้นคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าชอบก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ